สวัสดีค่ะ
พลอยค่ะ <laughs> ตอนนี้ตงฮั้วพาไปนะคะ อยู่กับพี่อาร์ตค่ะ
ใช่ พี่อาร์ตนะคะเป็นเอ่อจะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะพี่
ก็เป็นคณะกรรมการที่ช่วยดูแลชุมชนนี้ครับ
อ่าซึ่ง
อ๋อ
ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์
บ้าน
บ้านเก่าเล่าเรื่อง
บ้านเก่าเล่าเรื่อง
บ้านเก่าเรา
ครับก็อยู่ที่เจริญชัย
ค่ะเดี๋ยวพี่
อยู่กันเลยค่ะอยากให้พี่อาร์ตเล่านิดนึงค่ะว่าแบบจุดเริ่มต้นของบ้านเก่าเล่าเรื่องมันเริ่มต้นมาจากอะไร
อืม
ก็จากการที่
อืม
ในพื้นที่เราเอ่อยกได้ถูกยกเลิกสัญญาไป
อ๋อ
พวกเราก็เลยรวมตัวกันค้นหาข้อมูลแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ขออนุญาตทางเจ้าของพื้นที่ก็คือมูลที่
อืม
ค่ะ
จุมพลพันธิบริพัตร
อืม
อ๋อ
ทำเป็นศูนย์ข้อมูลเพื่อให้ผู้ที่ผ่านไปผ่านมาได้ทราบถึงเรื่องราวความจริงว่าชุมชนเรามันเป็นมายังไงนะครับแล้วรู้สึก
อืม
อ๋อ
ว่ามันมันเสียดายที่จะแบบถ้าจะถูกแบบยกเอ่อรื้อถอนไปอะไรใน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 
อ๋อ
อ
ตอนนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ืม
เพราะการมาของรถไฟฟ้าสมัยก่อนประมาณปีห้าสัญญาห้าหนึ่งครับแล้วพวก
อ่าการมาของรถไฟฟ้าใช่ไหมคะ
ห้าหนึ่ง
เราเริ่มทำประมาณปีห้าสาม
อืม อ๋อ
อ๋อ
ก็เป็นประมาณตอนนี้สิบสองปีก็เพิ่งได้ข่าวดีก็คือได้การต่อสัญญาเมื่อต้นปีนี้เอง
โอ้
อ๋อ
ยินดีด้วยค่ะ
ครับครับ
ใช่
เราก็พยายามที่จะอนุรักษ์แล้วก็เก็บมันไว้แล้วก็มันเหมือนกับเป็น
อืม
เป็นการแสดงออกทางวัฒนธรรมนะครับเพราะเราคิดว่าการการอนุรักษ์มันคือการพัฒนาที่ยั่งยืนมากกว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ฮะ
จริงค่ะ
แล้วมันก็มันสามารถไปด้วยกันได้กับความเจริญ
เพราะฉะนั้นเหมือนพิพิธภัณฑ์นี้ก็เหมือนเก็บความเป็นมาของชุมชนแถวนี้เอาไว้ที่
ใช่
ใช่ฮะพวกเรา
นี่
อืม
ก็แสดงข้อมูลโดยที่แบบเราไม่มีบุคลากรก็
อืม
อ่าฮะ
พยายามติดโปสเตอร์หรือว่าแผ่นพับอะไรที่ไว้ให้กับผู้ที่ผ่านไปผ่านมาได้ได้รับรู้
อ๋อ เข้ามารับชมได้เลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับครับแล้วก็มีช่องทาง Facebook อะไรพวกนี้ฮะ
อ
อืม
ครับ
๋อ
ยังไงเดี๋ยว
ถ้าอย่างนั้นเริ่มเลยไหม
ให้พี่อาร์มลองดูว่าข้างบนมีข้อมูลอะไรบ้างที่แบบเป็นเรื่องราวของชุมชนแห่งนี้
ได้ครับได้ครับ
ใช่ค่ะ
ที่อยากจะแนะนำอยากจะบอกต่อให้กับเรา
ได้ครับ
ได้
ได้ครับได้ครับ
ได้
แล้ว
เชิญ
ค่ะเชิญค่ะพี่อาร์ต
พี่นำเลย นำเลยบ้านเป็นบ้านทรงเก่าเลยใช่ไหมคะ
ฮะก็เป็นตึกเก่าสองชั้นครับ
อืม
โอเคค่ะ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงชั้นสองของพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ ตัวอาคารนี้มีอายุมากกว่าร้อยปีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็ร้อยกว่าปี
ร้อยกว่าปีเลย
ตั้งแต่ปลายสมัยรัชกาลที่ห้า
อ
โอ
ครับ
้
ืม
ของเก่าของแก่ที่
ครับ
ยังคงอยู่ถึงปัจจุบันเนาะ
ใช่ครับก็ยังมีความแข็งแรงเพราะเราได้เทสระบบแล้วจากทางคณะวิศวกรก็รับ
อ่า
อ๋อ
รองรับน้ำหนักได้ประมาณสองร้อยห้าสิบคนครับ
อ่า อืม ก็คือ
ยังแข็งแรงอยู่
คือมันเป็นความแข็งแรงที่มีอยู่ดั้งเดิมเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ใช่ใช่ หรือคิดง่ายๆเลยว่า รถไฟฟ้าใต้ดินอยู่ข้างล่างได้เพราะฉะนั้นเขาแน่นอนเขาต้องต้องต้อง
ศึกษาโครงสร้างเรียบร้อย
ใช่ใช่รอบข้างอยู่แล้ว
อืม
อ่า
หมายถึงว่ารถไฟฟ้า
อยู่อยู่ด้านหน้าครับเป็นใต้ดิน
ผ่านอยู่
อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นตัวอาคารก็คือยังคงความแข็งแรงมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเลย
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ร้อยกว่าปีนี้สุดยอดมากๆอืม
บ้านสมัยก่อนมันจะแข็งแรงอยู่แล้วทุกทุกอย่างใช้ ของแบบ ค่อนข้างที่จะหนาใหญ่อะไรเงี้ยแล้วก็ทนทานืครับ
อ มทนทานเป็นพิเศษ
ครับ
ใช่
ก็ จริงๆอย่างด้านนี้ก็เป็นประวัติ
ค่ะ
คร่าวๆในสมัย ก่อนว่าเออมันเป็นมายังไงตึกแถวร้อยปีเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรสมัย
อืม
ปลายรัชกาลที่ห้านะครับแล้วก็สร้างแล้วก็เอ่อ
อ่า
อันนี้ก็เป็น แบบที่น้องนักศึกษาศิลปากรได้ช่วยเรา
แบบ
ไปเจอในหอสมุดแห่งชาติก็เหมือนกับแปลนที่เป็นตึกในนี้ครับ
อ๋อ
ตึกที่นี่อ่า
ลักษณะคล้ายๆกันสองชั้น
ใช
ก็เหมือน่รูปแบบที่เห็นกันทั้งทั้งทั้งซอย
อ๋อ
ก็คือทั้งทั้งแนวนี้เลยใช่ไหมคะพี่
ก็จะเป็นแนวอ่าจะแปลนแปลนแปลนอย่างเงี้ยครับครับ
อ๋อ
อืม
เขียนในสมัยรัชกาลที่ห้าจากหอจดหมายเหตุแห่งชาติ
ใช่ครับ
นี่ก็เหมือน
ก็คือน้องเขาไปค้นหาที่หอสมุดแห่งชาติ
อ๋อแล้วก็
แล้วก็มา
อ๋อ
เจอ
ทำให้เราเออเขาทำทีสิทธิ์อะไรพวกนี้ครับแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ก็เอามาให้ดู เกี่ยวกับเรื่องงิ้วเนี่ยก็เพราะว่า
ค่ะ
เออ คนที่อยู่ที่ห้องนี้
ค่ะ
ค่ะ
คนสุดท้ายอ่ะเออเขามีอาชีพเล่นงิ้ว
อ่
อื
เพราะต
า
ม
อนมาขอในห้องนี้คือเป็นห้องที่แบบรกร้างไม่มีอะไรเลยก็มารีโนเวทกันใหม่
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเจออะไรเราก็เก็บไว้ เป็นเกียรติแก่แกในบางสิ่งอย่างเช่นโต๊ะพวกนั้นอุปกรณ์ทั้งหลายฮะ
ของเก่าแก่
อ๋อ
แล้วเราก็หาชุดของใหม่มาเสริมเพื่อให้มันแบบดูกลมกลืนกันไป
อ๋อ อ่า
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือเป็นภาพของ
อันนี้เป็นภาพชุดชุดงิ้วอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
อ่
สมัยโบราณ
ค่ะ
า อ่ะหนูเคยเห็นตัวตัวเหมือนคล้ายๆหีบโต๊ะอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
ในใช่ที่เหมือน
ก็อย่างด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นหน้ากากเนี่ยฮะก็จะเป็นแบบจะมีสีสันอย่างชุดก็เป็นสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าสีชมพูก็
อ่า
แต่ละตัวก็ว่ากันไป ครับ
มีเหมือนอุปกรณ์การแสดงงิ้ว
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ส่วนด้านล่างก็ ก็มีเอ่อ พวกเราบาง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 ท่านได้ไป เรียนการทำพิพิธภัณฑ์อะไรพวกนี้ฮะ เราก็เลยเอา
อ๋อ
รูปเก่าจากชาวชุมชนครับใครมีอะไรมันก็มาแสดง
อ๋อ
ออกมา
ก็
อันนี้ก็คือเป็นรูปรูปเก่าของ
รวมกัน
รูปเก่าใช่ก็ผสมเก่ากับผสมใหม่แต่ส่วนใหญ่จะเก่าหมดเลยครับ
จากที่แบบชุมชน
อื
ว่าสมัยโบราณ
อัน
ม
มันเป็นมายังไงอะไรเงี้ย
อืม
ครับ เช่นกันทางซ้ายนี่ก็เหมือนกับ เป็นประเพณีคร่าวๆแล้ววน
เป็น
ในรอบหนึ่งปี
ในรอบปี
อืม
ฮะก็เหมือนของไทยครับมีวันมาฆบูชาวิสาขบูชาสารทบูชาอะไรเงี้ย
อ่า อ่าที่วนทุกปีอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่านี่ก็เหมือนกันก็นี่เราคร่าวๆมาเป็นประมาณสักแปดเทศกาล
อืม อื
ในแต่ละเดือนก็วนลูปไป
ม
เดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเงี้ยเดือนเก้าเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองอะไรอย่างงี้
อ่า
ตรุษจีนเดือนสิบสอง
ใช่ฮะตรุษจีนก็คือปลายปีนะฮะวันวันตรุษจีนก็คือวันสิ้นปีครับ
สิ้นปีของนับแบบจีน
พออีกวันหนึ่งก็เป็นวันปีใหม่ใช่ครับ
อืม
อันนี้ก็เหมือนแบบทำ
หยวน
หยวนเซียวนี่คือผ่านตรุษจีนไปประมาณสัก
ป้ายไหม
สองอาทิตย์ครึ่งเดือนื
อ ม
ก็เหมือนกับจะเป็นการเบิกฤกษ์ของปีใหม่
อ๋อเฉลิม
อ่า
ก็จะมีเป็น
ฉลองอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
<coughs> เทศกาลโคมไฟก็สว่างไสวคือเหมือนกับให้เราจะได้ปีใหม่จะได้
ตอนรับปีใหม่
ใช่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 ครับ
อ๋อ
มีแสงสว่างมีอะไรยังไง
อ่าใช่ครับอ่าฮะก็เป็นความเชื่อ
อ๋อ
อันนู้นก็เป็นโปสเตอร์ของร้านหมอดูเก่าที่อยู่ในชุมชนเออก็แกได้เสียชีวิตไปแล้วก็เลยขอ
อ่า
อืม
prop ที่ร้านอุปกรณ์ที่ร้านมาจัด
อืม
แสดงอะไรอย่างนี้
แต่คือเขาไม่ได้นั่งอยู่ที่นี่แต่เป็นร้านของเขา
ร้านของเขาอยู่ในชุมชนใช่แล้วแกเสียชีวิตไปแล้วนะที่นะครับ
ที่ร้านของเขา อ๋อ คือ ท่านคนนี้
และของอันนี้ก็ของแกจริงๆเลยโต๊ะนี่ของแกเลย ก็เลยขอมาดู
ไม่มีใครสืบทอดต่อ
ไม่มีครับใช่ครับใช่
โอ้ยสมัยนี้เขาดูดวงกัน
ใช่สมัยนี้
ใช่
เริ่มฮิตกลับมาฮิตแล้วนะ
เขา
ใช่ฮะใช่ฮะก็เลยขอแกมา
น่าสนใจ
อ่า
อืม เป็นเรื่องราวของกับชุมชน
ใช่ครับ
ใช
ใช่ไหมคะ
ก็
่
ใช้เรื่องราวของคนในชุมชนมันเป็นตัวเล่าเรื่องครับ
เป็น
ที่มานี้ก็เป็นเป็นโต๊ะจำลองเอ่องานไหว้พระจันทร์
อ๋อ
อ๋อ
ซึ่งจริงๆแล้วของเราอ่ะมีงานไหว้พระจันทร์ประจำปีที่เราจัดขึ้นมาพร้อมกับการตั้ง กลุ่มอนุรักษ์ของเราขึ้นมา
อืมค่ะ
อ๋อ
ก็เลยเราเห็นว่างานไหว้พระจันทร์รู้สึกเออเมื่อก่อนในซอยมันสว่างไสวแล้วก็
อืม
ไม่ค่อยหายไปเรารู้สึกว่าอยากจะเก็บมันไว้ แล้วก็อีกอย่างนึงก็ทำให้ชาวบ้านได้มารวมตัวกันด้วย
อืม ค่ะ
อืม
เพราะช่วงนั้นเรายังเราถูกยกเลิกสัญญาไปใช่ไหมเราก็ต้องการที่แบบเออทำอะไรให้แบบเป็นเป็นกลุ่มเป็นก้อนดีกว่า
ค่ะ อืม
ก็เลย
แสดงความกลมเกลียวของชุมชนประมาณ
จัดงาน ไหว้พระจันทร์ขึ้นมาประจำปีเป็นของของชุมชนกันครับ
อ่าในปีนี้มีไหมคะ
ร้านนี้เนี่ยมีที่มาก็ปีนี้ไม่มีเพราะเนื่องสองสามปีมันเป็น
แล้วปีนี้มีไหมคะ
โควิดเหรอ
เนื่องจากโควิด
อ๋อ
คะอ๋อ
ใช่ฮะแต่อันนี้มันมีที่มาคือ
ค่ะ
เอ่อ ซี ซี ที วี ของจีน
อืม
อืม
มาขอให้เราถ่ายเอ้มาขอถ่ายที่เราเราก็งงว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ถ่ายเขาบอกที่ที่ประเทศเขาเขาไม่ไม่ได้มีแล้วไม่มีไม่จัด
อ๋อ ไม่ อืม
เขาก็เลยต้องการยิงสดจากที่นี่ไปที่นู่น
อ๋อ
อะไรในนั้นก็เลยเราก็เลยจัดโต๊ะจำลองให้เขาดู
อื
ประมาณนี้ครับ
มสวยมากเลยค่ะแบบ
ครับ ฮะก็เป็นคร่าวๆนะครับ
เออเห็นเสื้อที่พี่อาใส่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ครับ อ๋อก็เป็นเสื้อของทางชุมชนนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นแส้ข้าวๆครับเป็น
แซ่เหรอคะ
อ๋อ
แส้แส้จีน
แซ่จีนของคนในชุมชนนี้เลยปะคะ
ไม่ฮะก็คือของทั่วๆไปแต่ว่าเราก็เอาแบบเอามาส่วนหนึ่งที่จะทำเป็นสกรีนในเสื้อในเสื้อ
ทั่วๆไปอ๋อ อ
อ๋อื
ม
ก็
แซ่แซ่นี่คือ
เป็น
นามสกุล
นามสกุล
นามสกุลครับเอ่อ
ใช่ของคนจีน
ของคนจีนก็คือเรียกว่าแซ่นั่นเอง
ก็คือถ้าแบบถ้าอยากหาซื้อก็คือได้ที่ไหนบ้าง
ก็ได้ที่ที่บ้านเก่าเล่าเรื่องครับครับก็มี
ที่นี่
อ๋อ
ขายอยู่
ก็คือเป็นเหมือน
มีขายอยู่ข้างล่าง
เป็นบริจาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือตัว
ก็คือเราก็ช่วยเหลือตัวเราเองโดยการ
อ๋อ
ขายสินค้าหรือว่าอะไรพวกนี้หรือว่ารับบริจาคเออถ้าใคร
อืม
อย่างนักท่องเที่ยวต่างชาติมาก็เออเขาก็โดเนทให้ลงตู้เรามีตู้ไว้
อื
อืม
ตู้บริจาค
ม
แล้วก็
บางทีก็ขายของเสื้อ
เออ
หนังสือประวัติของชุมชนก็มีครับก็มีกระเป๋าแบบ
อ่า
อืม
เป็นพวก แนวกระเป๋าผ้าอะไรพวกนี้ฮะ
อ่
ค่ะ
ก็ก็มีครับ
า
แต่เสื้อเท่มากเลยนะคะ
ใช่เก๋มาก
แบบภาษาจีนนี่คือแบบไม่
ครับก็คือแส้
แซ่ต่างๆใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วคนในชุมชนละแวกนี้ทำอาชีพเป็นอะไรกันบ้างหนูเห็นเดินเข้ามาก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับจีนๆมีกระดาษไหว้เจ้ามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ฮะ
อืม
ก็เนื่องด้วยเอ่อชุมชนเราล้อมรอบด้วยศาลเจ้าห้าแห่งที่สำคัญ
อื
ก็เลย
ม
อืม
สันนิษฐานว่าพวกเราก็เลยมีอาชีพขายกระดาษไหว้เจ้า
อ๋
อืม
บริเวณนี้นั่นเอง
อ
โอ้
ครับเพราะ
ห้าแห่งแถวนี้ก็ถือว่าเยอะมากนะคะ
เยอะเยอะเยอะ
ใช่แล้วก็ใหญ่ๆแล้วก็แบบเก่าแก่สุดเช่นวัดวัดมังกรหรือวัดเล่งเน่ยี่
วันมังกรใช่ค่ะ
อืม
ศาลเจ้าเหลียงบัวเอียเนี่ยศาลเจ้าของแต้จิ๋วที่เก่าแก่ที่สุด
ค่ะ
ร้อยกว่าปี
อืม
โอ้
เอ่อตรงนู้นก็มีของจีนเอ่อกวางตุ้งก็กวางสิวนั่นก็ได้รับ
อืม
เป็นโบราณสถานแล้ว
โอ้โห
เออครับแล้วก็มีศาลเจ้าหลีตี้เบียอันนี้ของ
อืม
อืมอืม
จีนแคะแล้วก็มีของอีกอันก็แต่ฮ่องกงเอ่อ
อ่าแต่ของ
ปอเต็กตึง
ใช่ค่ะ
อืมก็คือแต่ละศาลเจ้านี่คือแตกต่างกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจีนกวางตุ้ง
นั่นแหละครับ มีหลาย
จีน
จีน
อ่า
หลายเชื้อ
เออหลายเชื้อ
อ่าหลาย
ชาติ
ชาติใช่
อ่าหลาย
อ่า
ไหมคะ
หลายหลาย
แต่คือกลายเป็นว่าเหมือนตรงนี้เป็นจุดรวมตัว
อืม
ฮะฮะ
ประมาณนั้นเลย
ใช่ครับ
ของแบบ
ทุกอย่างจะอยู่ตรงนี้อยาก
อยาก
ก็เลยสันนิษฐานใช่ใช่ครับแล้วก็จะมีตลาดสดเพราะฉะนั้นเวลามา
ได้อะไรเกี่ยวกับจีนจีนก็ต้องมาที่นี่
เทศกาลเนี่ยเขาก็มาซื้อมันจะมีใหญ่ๆคือของสดของแห้งถูกไหมฮะ
อ่าค่ะ
อืม แปลว่าแถวนี้ต้องคึกคัก
ก็ มาที่ได้ทีเดียว
ที
เลยใช่ไหมคะ
เลยใช่ one stop service ก็คือไม่ต้องไปไหน
เดียว อืม
หลายๆที่
ยอดเยี่ยมมาก
ฮะมันก็เลยตอบโจทย์พอสมควร
อืม
ใช่
ครับ
ก็ถ้าเกิดคนผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชมพิพิธภัณฑ์กันที่นี่
ใช่
ใช่ครับ
ได้นะคะ
ค่ะ
เข้าชมฟรี
เออชมฟรี
ข้าวชมฟรีเปิดทุกวันหรือเปล่าคะ
ทุกวันเลยครับครับครับประมาณแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
อ่า อ๋อโอเค
ครับ
ให้ทุกคนเข้ามามาแบบมาชม
เข้ามา ชมใช่หรือว่ามาเดินเล่นมาซื้อของนะคะเก็บเกี่ยววัฒนธรรมวิถีชีวิตของคนที่นี่ค่ะ
ใช่ฮะอาหารก็มีให้ทานเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่
แถวนี้เขาก็ขึ้นชื่อของอร่อยอยู่นะ
ของอร่อยมีอะไรแนะนำไหมคะ
<laughs> ก็มีก็แล้วแต่จะถูกปากใครหรือเปล่าเนี่ยฮะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็
<laughs>
ก็โอเคครับก็ได้ก็หลายได้หลายหลายหลายอย่างอยู่
อืม
ครับครับ
ได้ค่ะได้ค่ะงั้นวันนี้ขอบคุณคุณอาร์ตมากนะคะ
ครับครับครับยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สามสอง
ค่ะไว้
ค่ะใช่
อ่ะ <laughs>
อ่ะ <laughs> อะไรบอกว่าเรามา
เราไม่เราแนะนำเราก่อนเราก็บอกอยู่ที่นี่แล้วตอนนี้มีพี่อาร์ต
โอเค
โอเค
อืม